ค่ะ
มาแล่แค่ท้าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมั่งค่ะสำนักงานเจ้าท่าสาขาเกาะสมุยค่ะมีการจัดซ้อมการให้ความช่วยเหลือประชาชนและการนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันลอยกระทงตามสถานที่ต่างๆค่ะรองรับประเพณีที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นายอรุณบุพโกนะคะผอ.สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการนำเจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมในการซ้อมแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำวันลอยกระทงเนื่องจากว่าเกาะมุยเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญค่ะมีทางไทยทางเทศทางแขกทางไรก็แล้วแต่นะมารวมงานวันลอยกระทงกันจำนวนมากและก็เกาะมุยยังมีจุดที่จัดกิจกรรมลอยกระทงที่หลากหลายคือปกติเนี่ยเขาจะลอยกันน้ำจืดแต่ที่เกาะมุยเนี่ยเขามีการลอยกันทางทะเลด้วยนะคะทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เลยได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ประชุมจะประจำจุดต่างๆค่ะที่มีการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยการซ้อมแผนช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มารวมลอยกระทงได้ซ้อมนะคะในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำโดยเขามีการจำลองเหตุการณ์กับพี่อิงออม
ค่ะ ค่ะ อ่าเมื่อที่เห็นนี่ไม่อ่ะอ๋อ
อ่าถ้าว่ามีคนเมาเมามาลอยทงเมากันแล้วก็เมากันเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็ตกลงไปในเล่เนี่ยแล้วก็ทีนี้ร้องขอความช่วยเหลือเขาก็ให้เจ้าหน้าที่ระนำเจ็ตสกีค่ะเร่งออกข้าวช่วยเหลือนอกจากนี้ค่ะมีการซ้อมช่วยชีวิต
ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะทางด้านของเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุยก็ได้มีการนี่แหละตามภาพเลยเอาเจ็ตสกีและก็เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่จัดงานและก็นี่ค่ะเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการป้องกันเหตุของกรมเจ้าท่าที่จัดขึ้นมาค่ะ
นั่นแหละค่ะทางด้านของนายอรุณนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุยยังบอกเลยค่ะว่าในช่วงลอยกระทงปีนี้นะคะคาดว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินี่แหละมารวมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าตอนนี้โควิดมันคลี่คลายแล้วน้องซีโบนะทางนี้ทางนั้นก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมซักซ้อมเอาไว้ให้เหมือนเหตุการณ์จริงนะพี่อิงออมแล้วก็ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆไม่ได้อยากให้เกิดหรอกแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ทำให้ได้เหมือนตอนซ้อมค่ะ
อันนี้ก็ อืม อืม อ่า นั่นแหละค่ะจะได้ช่วยเหลือกันทันท่วงทีแต่พันธุ์พืชไม่มีเหตุดีว่านะคะ
ใช่